นะคะถ้าบวกกับ เอ ที เค ไปด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น รายต่อวันค่ะ วันนี้มีรายงานยอดผู้เสียชีวิตนะคะยี่สิบแปดคน แล้วก็มีจำนวนผู้ที่ยังรักษาอยู่ในระบบนะคะมีอาการหนักห้าร้อยยี่สิบแปดรายใช้เครื่องช่วยหายใจหนึ่งร้อยสองรายค่ะ รายงานผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะจำนวนที่ใหญ่จะอยู่ที่ภาคอีสานค่ะมีรายงานชัยภูมิสองรายอุดรธานีสองรายกาฬสินธุ์บุรีรัมย์และสกลนครอย่างละหนึ่งรายนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจเหมือนที่เน้นย้ำกับทุกท่านเสมอนะคะก็คือว่าในยี่สิบแปดรายนี้พบว่าสิบห้ารายของผู้เสียชีวิตที่รายงานวันนี้ไม่มีประวัติได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มที่หนึ่งนะคะและมีผู้ที่ได้รับเฉพาะเข็มหนึ่งยังไม่ได้ซ้ำเข็มสองและเสียชีวิตสามรายมีอีกสิบรายนะคะที่ได้รับวัคซีนสองเข็มครบแต่ว่าไม่เกิน